มาดิฮะ โอ้ยมาดิไอออนพิษ เออเราเดินนำให้เลยเนี่ยจังหวะ ตึงแล้วนะจังหวะนี้คือตึงนะฮะ ร
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
อรัดเลยฮะ รัดไม่ได้ฮิวให้ ด้วยฮะ
All the boys stare, can't help it, it's a habit.
เอ อมา ได้
Clothes that she wears, short skirt and a jacket.
จังหวะนี้โอ้โห
I just wanna get her all alone on a mattress.
เออ เรา ก็ อยู่ได้นี่ไปดิ
I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic.
นี่นี่นี่
All natural, not a piece of fur is plastic.
นี่ เจอ support ก็ damage เราก็แรงอยู่ นะ
Head to her toes, yeah, they say that she's a latch.
จังหวะนี้
Yeah, the whispers all around say she has a reputation.
เอ อมาเก็บได้ตัว
Don't believe it till I see it, so I want a demonstration.
เออ เออ
And I've always learned it better with a hands-on education.
โอ้ โหครั้งเดียว
So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better.
ฮะจังหวะนี้ ว่า นี่เราเก็บไปแล้วหนึ่งตัว
And it's
สวัสดีครับ อยู่กับผม KM79 นะครับ วันนี้เรามาเล่นCloak and Dagger กันนะครับ เล่นเป็นป่ากันนะ วันนี้คือ เห็นว่าไอ้นี่ ผมคิดว่าผมเล่นแมนติสไปแล้วใช่ปะคืออีก support ตัวหนึ่งคือขาดไปไม่ได้เลยนั่นคือCloak and Dagger เอง ซึ่งตัวนี้ผมเป็นคิดว่าผมแถมให้อะ ในเมื่อมันติดมันมาแล้วไง เออ Cloak and Dagger ก็ต้องมาอีกคลิปด้วย เออเนี่ยทำให้เลย ไปด้วยกันเลยแมนติสก็ทำไปแล้ว เออคราวนี้มาเป็นCloak and Dagger กันนะครับมา แต่ว่ามันมีตัวมาขัดเราอ่ะนั่นคือเวฟนะฮะ ซึ่งมาขัดเรา โอ้โหวันนี้ผมกดมาคนเดียวนะวันเนี้ย ไม่ได้กดมากับ
Fall into the dark force.
ทีมผมนะวันเนี้ย อาจจะมาแปลกหน่อย
I'm out.
เออ <laughs> เวฟบอกว่ากูไม่เอาบนก็ได้ไม่เอาล่างก่อน <laughs> เออจะไปไหนก็ไปเถอะจะเอาอ่ะ คือฟาร์มเลยฮะ จังหวะนี้คือ มาดูฮีโร่กันก่อนนะครับ ฝั่งเราตัวแรกจะเป็นไอออนฟิตนะครับ แล้วก็มีผมเล่นเป็น Cloak and Dagger นะครับ เล่นเป็นเขาเรียกว่าอะไร เราเล่นเป็นป่านะ แล้วก็มีฮีล่านะครับ ที่ยืนเลนกลางนะ แล้วก็มีเวฟนะครับ ที่แย่งเราฟาร์ม <laughs> เออ ที่แย่งเราฟาร์ม แล้วก็มีเป็นเขาเรียกอะไรสตาร์ลอดนะครับ เออ วันนี้เราไม่เล่นเป็น sup นะ เราจะไม่เล่นเป็นป่านะฮะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามีคนเขาเรียกว่าอะไร มีคนแย่งป่าเราขโมยป่าเราแล้ว เออ วันนี้ผมกดมาคนเดียวไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะอารมณ์มันเนี่ย ส่วนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นตัวแรกจะเป็นแอนท์แมนนะครับ ที่อยู่เลนบนแล้วก็มีอะไร บังอาจนัก เออบังอาจนัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร ให้มันเอาไป เราก็มาเคลียร์คลิปกลาง เอามีคนตายป้อม เอาใครตายป้อมวะเอามานี่ไอออนพิษโดนกระทืบเท้าไปยกลอยแล้วก็อุ้ยนิดเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเก็บ เราต้องขึ้นไปเก็บไปอ้าวมันยังมีตัวเหลือเว้ย โอ้โห ไม่โดน ไป ปักไป เราจะเน้นเป็น skill ที่หนึ่งดีกว่า เราฮิวเราจะลงไว้แค่ครั้งเดียวนะ เรา ทำไมมันอันนี้วะ แม่ หายไปก่อนเลยฮะ เรายังไม่รีบครับ เรามาอธิบาย skill ของ Cloak and Dagger ก่อนนะครับ skill หนึ่งของ Cloak and Dagger เราจะเป็นปาใบมีดนะครับ เพื่อทำความเสียหายได้นะ ส่วน skill ที่สองจะเป็น heal นะครับ ส่วน skill ที่สามของ Cloak and Dagger เนี่ยจะเป็นการใบ้แล้วก็ล็อกขาศัตรูนะครับ จะมารัดใคร แม่ เอา item เราเซตไปไหนวะ เออ ยังไม่ได้กดใช้นี่ว่า เออ นี่ เราต้องกดใช้เซต item เราดิตาลอด ปล่อยยานมิเนโนไปแต่เหมือนจะยิงไล่ยิงแต่ยังฆ่าไม่ได้ เฮ้ย มาดิฮะอ๋อมาดิเอออนวิท เออ เราเอาฮิวดิฮะ ถอยดิฮะ รออะไรล่ะ แล้วก็ไอออนฟิตเป็นคนคิวไปนะ เออ มันต้องงี้เลย เฮ้ยอยากได้นะ แต่ ไม่มี damage อะเดี๋ยวไม่เป็นไร เราก็ได้มาคิวนะฮะ แล้วก็ตาลอดไปเก็บอยู่คิวที่เลนล่างได้นะ ส่วนเราก็ดันบนให้ ฝั่งเรานะ ส่วน ulti Cloak ของCloak and Dagger นะครับ จะเป็นการห่อ เขาเรียกว่าอะไร ต้องเรียกว่าไงวะอัน มันจะ เขาเรียกว่าอะไรผมก็เรียกไม่ถูกอ่ะเออ มันจะฮิวแบบ ตามที่เราผมว่าเราเล่น damage เวทใช่ปะมันจะฮิวเป็น ฮิวแรงขึ้นนะครับ ถ้าออกของเวทอะไรประมาณนี้มันจะฮิวแรงขึ้น ulti คือการฮิวแหละนั่นแหละเออ ยังไงคือการฮิว ไปไปฟาร์มไป เฮ้ยมันได้นะ ผมว่ามันแรงนะมันแรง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 จริง อุ้ยแรงนะขนาดฮิวยังแรงเลย แม่มีตัวมาป่วนเราวะ แม่ ทำไมไม่อยู่อีกฝั่งหนึ่งวะเว็บ <laughs> เออควรจะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ โอ้ไม่โดนอ่ะ ขโมยไม่ได้ นี่มีตัวแย่งเราฟาร์มเว้ย มาโอ้โหว่าจะหิวให้ เดินมาไม่ถึงจริงๆนะ ไม่มีวะ มาขโมยรีบเอารีบเอา เราจะเน้นเป็น skill หนึ่งนะครับ ที่เป็น damage ซะเยอะมากกว่านะ เนี่ยเหรียญล่างบวกเลยเนี่ย จังหวะนี้เดินนำให้เลยเนี่ย ตึงไว้นะจังหวะนี้คือตึงไว้นะ รอรัดเลยฮะเอารัดไม่ได้ไม่ฮิวให้ด้วยฮะ เออมาได้ไปหนึ่งคิวฮะ นี่ตอนบวกจบเราค่อยฮิวให้ เอ้ายังไม่กลับอีกเราก็ตึงขาไปนะฮะล็อกขาไปดิ แหมไม่มีใครมาเว้ย ฮิวตัวเองไว้ด้วยวะ เฮ้ยไม่มีใครมาจริงเด มาดิมาดิ อ้าว อุตส่าห์รอยังไม่มีใครมาบวกจริงดิ อ้าวแล้วมิสเตอริโอเห็นเราได้ไงวะ <laughs> อุตส่าห์นี่ซ่อนอยู่ในพุ่ม โอ้ยตลอดมึงทำอย่างนี้ได้เหรอ ทำอย่างนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไร ส่วนเราก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมเฮ้ยแอนแมน ใบไปนะจังหวะนี้ โอ้หิวไม่ทันเว้ยกดหิวไม่ทัน ก็ต้องขอโทษด้วยนะเฮล่า มีคนบอกว่าบวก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 ก็บวกนี่ฮะรออะไร แม่ หิวไป เดี๋ยวมันตาย สงสารมันตาลอดอ่ะ ส่วนเราก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิม แอนแมนมาจากไหนวะ นี่ไปเลยฮะ damage เราแรงนะจ๊ะ นี่หิวให้ด้วยนี่มาดิ ใบนะฮะ นี่เฮล่าปัก Q ไป โอ้ damage เราไม่ damage เรามันน้อยเดี๋ยวรอมี damage แป๊บนึงมีของก่อน คือจังหวะนี้ damage เรามันยังไม่มียังไม่ได้แบบหวือหวาอลังการธานอสใบไปธานอสไปจังหวะนี้ฮะ แม่ใช้เคลื่อนที่ออกมาไม่เป็นไร ส่วนเราก็ จังหวะนี้โอ้โห เราก็ kill ได้มาหนึ่ง kill ฮะ ส่วนนี้ก็ขโมยคลิปเอาดีกว่าวะ ได้มาวะตาลอดเหมือนจะ มาฆ่ากัปตันอยู่ที่เลนล่างกัปตันมันสองตัวนะเฮ้ยตายนะ มาจังหวะนี้ โอ้ยเจ็บ โอ้ย ไม่เอาอ่ะ ไม่ยุ่งพวกนายมันสองตัว เอ้ามาอย่างนี้ก็มาสิฮะ มาสิฮะ skill ไปนี่ฮะ damage เราแรงนะเว้ย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
นี่ไปดิ นี่นี่นี่ นี่เจอ support solo queue ฮะ โอ้ยไม่เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ใบไปเลยฮะจังหวะนี้คือ ulti ไป หุ่มไป ยิงดิ นั่นแหละจังหวะนั้นแหละ คือเวฟปาดไปจังหวะนี้ ใบไป โอ้โหมันกลับไปแล้วว่า แหม นิดเดียวไม่เป็นไร ไอออนที่ก็เก็บแอนแมนอยู่ที่เลนบนไปนะครับ เอ้ยเล่นได้ว่ะ เอาเรื่องว่ะ แต่ ผม หงุดหงิดเวฟว่ะ <laughs> ไอ้คราวที่แล้วที่เล่นในนี่เล่นในเขาเรียกว่าอะไรเล่นมันติดไปก็เจอยอนดู <laughs> ไอ้มาเล่น Cloak and Dagger ก็ยังมาเจอเกมแบบเดียวกันเลยโอ้โหเป็นอะไรแบบนี้ <laughs> ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ โอ้โหกดไปแล้วก็ไม่ได้ อ้าว จังหวะนี้ skill ไปนะฮะ โอ้ย ulti โอ้โห กวน ulti พอดีมัน โดนก่อนอ่ะง่ายคือกวน ulti แล้ว บ้าเอ้ยไม่เป็นไร ถือว่า เราก็ยังได้อยู่ ในระดับหนึ่งนะฮะ คือสกอร์ตอนนี้อยู่กับเรา3ตัวนะฮะอยู่กับไอออนฟิต4ตัวนะแล้วก็อยู่กับเวฟ3ตัวตลอด2ตัวแล้วก็ฮีล่าตัวหนึ่งนะฮะ เหมือน เวฟจะเก็บแอนแมนไปได้นะแอนฟิตพยายามจะเก็บมิสเตอริโอไปนะฮะจังหวะนี้คือเฮล่าเป็นคนเจ็บไปนะตอนแรกนึกว่าไอออนฟิตจะได้ kill ไปนะ มา เหมือนจะดวลกับธานอส1-1ด้วยไอออนฟิตเราต้องไปช่วยไอออนฟิตว่ะ ไอออนฟิตแต่มันก่อเยอะ เวฟโอ้โหเวฟ
From the light force.
อยากได้อะแต่ว่าเรามันไม่ใช่เรียกว่า คือมัน ไป skill แบบ ยิบย่อยยิบย่อยไป ส่วนตาหลอดก็โดนธานอสเก็บไปนะที่เลนบน มาดิฮะ damage เราก็แรงอยู่นะ จังหวะนี้ มาเก็บได้อีกตัว เวฟมันก็เก็บไป2ตัวไม่แบ่งเราเลยวะเฮ้ยมึงไปอยู่อีกฝั่งดิเวฟ <laughs> อยากให้มันไปอยู่อีกฝั่งจังวะ มันจะเป็นอะไรที่แบบมันสุดๆเลยแหละถ้าเวฟอยู่อีกฝั่งหนึ่ง โอ้โหครั้งเดียว
Do you see the light?
พุ่งไปเลยฮะจังหวะนี้คือใบฮะ นี่เราก็เก็บมาอีก1ตัว มา คือได้นะ แรงแรง damage แรงเลย ค่อนข้างโอเคเลยครับสำหรับผมว่าเฮ้ยธานอสมาไงธานอส หิวฮะเอ้ยแรงเว้ย เอ้ยได้คิวมาเว้ย <laughs> ธานอสน่าจะหงุดหงิดสุดๆเลย เจอไปอย่างนี้ อุ้ยแรงนะฮิวค่อนข้างแรงนะผมว่า สำหรับใครที่ไม่ได้เล่นป่าบ่อยอะไรผมว่าอย่าไปลองเล่นนะ มันอาจจะเล่นยาก <laughs> มันอาจจะเล่นยากผมไม่แนะนำให้เล่นนะถ้าเล่นควรจะ เล่นกับบอทหรืออะไรกับเพื่อนอะไรแบบนี้ ถ้าจะเล่นจริงๆ เหมือนเวฟโดนไอแอนแมนกระทืบ knock up ไป2รอบนะฮะส่วนเราก็เฮ้ยมันเก็บมาได้เฉยวะ ไอเวฟมันเก็บมาได้เฉยวะ เฮ้ยแรงนะดูดิดู damage ดิ เฮ้ยแรงสุดๆเลย เอ้ยได้วะ ส่วนเราก็ขึ้นมาเก็บ buff blue ต่อเลยดีกว่าวะ โอ้โห โอ้โห เวฟแม่งเก็บไปหมดเลย เออ นี่มันต้องงี้ดิ เฮ้ย แอนฟิตตาเนี้ยโหดมาก โหดจริงนะไอออนฟิตนะ แต่ว่าไอออนฟิตกับเวฟมันไม่แบ่งเราอะ โอ้โห ใบไม่ทัน มาเฮ้ย ไป skill ไป เซอร์ต้องเป็นของเรา <laughs> ไม่ได้วะ เออ แต่ไออีกฝั่งล็อกเก็ตมันจะไม่ไปเลนอื่นบ้างเลยเหรอ ทำไมมันแต่อยู่แต่ล่างอะ จังหวะนี้คือเจ็บ เจ็บ ดูล็อกขวาไป เออ เออ นี่ เจอต้อง เอ้ย กัปตัน กัปตันยืนทำไรกัปตัน จังหวะนี้เวฟไปแล้วกับตาลอด น่าจะได้คิวมาอีกหนึ่งคิว โอ้ ไม่โดนว่ะ ถ้าโดนจะแรงนะสุดๆแหละ คือไอ้นี่ในความสงสัยนะ ทำไมผมเล่นตัวป่าแปลกๆ ต้องมีคนมาแย่งขโมยซีนผมด้วยวะ เออ ขโมยซีนเราป่า โห ไม่ได้ป่าแบบเต็ม 100% อะ จังหวะนี้คือปั๊บ โดนใบไหม อ้าว ธานอสหาย โอ้ย โน่น อยู่ล่าง อยู่ล่าง เช็คพุ่งไป ไม่โดน เอาหาย หายยาวๆ โอ้โน่น มันเอาไปนู่นตอนไหนวะ โอ้ มันอัพดูดเลือดวะ สเปซสโตนอัดหน้า โอ้โห
It's getting too dark to see.
โอ้โห ไม่ถอยดีกว่าวะ ไม่ดีต่อเราแล้วอย่างนี้ โอ้ โห ไม่ดีจริงด้วย จังหวะนี้ไอออนฟิตเดินมา ธานอสอยู่ในพุ่มนะ โดนสเปซสโตนมาต่อยไปหนึ่งทีแล้วก็ต่อยหมัดไป ธานอสพยายามจะดูดเลือดคืนมาก็โดนปักดาบฮีล่าตายไปจังหวะนี้ คือ เนื่องจากว่า เรา <laughs> เฮ้ย เรา damage มันได้นะ ผมว่า damage มันแรงนะ ค่อนข้างที่จะแบบ รุนแรงมาก เราต้องไอ้นี่ มา เราก็เกิดมาแล้วจังหวะนี้ มา เราก็เกิดมาแล้วก็
Much dark.
ต้องไปล้างแค้นคืน ใครมันมาอาดธานอสใช่ป่ะ มาฆ่าเรา แม่ นายมันร้ายว่ะธานอส แน่ นายมันร้ายจริง เนื่องจากว่าเป็นอย่างนี้ โอ้โหมัน ตลอดบ่อยตามบินไป แอนฟิตมานี่เดี๋ยวเราฮิวให้ไม่ต้องกลับ
Do you see the light?
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ ฮิวให้ไม่ต้องกลับ บายไปฮะจังหวะนี้ ทำ damage ไปไอออนฟิตพยายามต่อยต่อยต่อยแต่ไม่โดน โอ้ยมันแรงอ่ะ ถอยดีกว่าวะเดี๋ยวตาย ฮิว บายไปเหนื่อยไป ปล่อยดาบไปฮะ <laughs> มาดิฮะ <laughs> มาดิ แม่ มาดิฮะรออะไรล่ะ อยากฆ่าเราก็มาเลยเนี่ย ไม่ได้อยู่ให้ฆ่าง่ายๆนะจ้า <laughs> ไม่อยู่แล้วจ้าถ้ามาเยอะนะเราไม่อยู่ เฮ้ยเวฟรวมกับ ไอ้นี่ไว้กับตัน เราต้อง ไม่มีตัวมาด้วย ใบมันฮะจังหวะนี้ลงมาดิไม่ลงมาใครเอามัน warp วะ น่าจะเป็นแอนแมนนะที่ warp มาใช่ใช่แอนแมนแหละ แม่กลับไปก่อนนะมินเตเลีโอเฮ้ย ถ้าอย่างนั้นโดน อ้าวแอนแมนอยู่ในพุ่มเว้ย โอ้ยโดน knock up ไปสองครั้ง โดน knock up อีกแล้วโอ้โหเป็นไรเนี่ย บายไปเลยฮะ โอ้โหแม่งโดนเราเน้นๆเลย เวฟก็เก็บทานอสไปได้นะฮะ ตอนนี้คือเอาเซอร์เทอร์เลยดีกว่ามา จังหวะนี้เอาเซอร์เทอร์ไปแล้ว มา ตอนนี้คือเราค่อนข้างจะดีนะ damage เราก็เยอะงั้นเราจะเปลี่ยน item ดีกว่าวะ จากตอนแรกที่ set item ไว้เราจะเปลี่ยนเป็น ที่ ก่อกัปตันเมโล่กัปตันอเมริกาเพื่อทำให้เราอึดขึ้น ล็อกเก็ตดวลกับไอออนฟิต น่าจะถึงแล้วมั้ง <laughs> เราไม่มีบัวขนาดนั้น ค่อนข้างที่แบบ โอเคนะในระดับหนึ่งนะ อีกฝั่งนั้น มันมีแต่ตัวหนาๆเกินไป นี่ อ๋อมันต่อยแล้วมันได้ knock up เพิ่มอ่ะแอนแมนอ่ะ พยายามที่ดีอ่ะให้มันได้ knock up แต่ว่าเล่นตัวเนี้ยทำไมมัน mana มัน โบกวูบวาบยังวะ แม่ขนาดใบไปนะมันยังออกไปได้นั่นน่ะ เราต้องถอยดีกว่าวะ โอ้ฮิวไม่ทัน ไม่ในล่ะ จังหวะนี้คือมานาหมดอะทำอะไรไม่ได้
We work best in the shadows.
ต้องให้เวฟฆ่าไปเพราะว่าเรามานานหมดพอดี นี่เราก็โอ้โหแต่เราได้แต่เรา เสียคืนอะ เวฟจังหวะนี้ปาดมาปุ๊บเปิด ulti ใส่กัปตันนะกัปตัน knock up ไปหนึ่งทีแล้วก็ลงมาจังหวะนี้ไอออนฟิตก็พยายามช่วย ส่วนเวฟก็ได้ kill กัปตันไปเปิด ulti มาแล้วก็ถอย ไม่บวก ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันนะฮะ ไอออนฟิตกับไอนี่มัน โหดโหดสูสีกันเลยวะไอออนฟิตกับเวฟอะ เฮ้ยเวฟทำไรอะ <laughs> นายไม่อยู่ในระบบของเรานะอย่าให้เจออีกฝั่งนะ เดี๋ยวจะจำชื่อมันชื่ออะไรวะเดี๋ยวขอจำก่อนโอเค อย่าให้เจออยู่ในเกมหน้านะอย่าให้เจอในแรงนะ กดให้ยับเลย <laughs> เฮ้ยโดนสเปซสโตนไปเฮ้ยเราต้องไปช่วยแล้วจังหวะนี้ บายไป โอ้ยนะอัพมึงมา knock up อะไรตรงนี้มาแอนแมน เปิด ulti เปิด swarm มาแล้วเราก็ทำการใบไปนะฮะจังหวะนี้อุ้ยแรง โอ้โหเหยียบ ตาย
Do you see the light?
โอ้โหคุณข้างรุนแรงชิบหายเลยว่ะ มิสเตอริโอรุนโอ้ยผมว่าอยู่ทำไมมันแรง damage 1,800โอ้ยอีกฝั่งหนึ่งมัน ใบไปฮะไม่ให้มา เฮ้ยเกมแบบนี้เริ่มตึงแล้ววะ เอาไงล่ะทีนี้เริ่มตึงแล้ว อ้าวเข้ามาอย่างนี้ก็มาดิฮะ มาดิฮะ มาดิฮะ มาดิ <laughs> อุ้ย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 แรงแรง
ไม่ได้แดกกูหรอก
แรงเกิน โอ้โหแม่ ไอ้ damage 2,000ไอ้มิสเตอริโอตัวร้ายกาจ ผมจะบอกเลยนะตอนนี้ มิสเตอริโอเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าใครเล่นเป็นนะจะเป็นตัวหนึ่งที่ฆ่ายากสุดๆในบรรดา mage ทุกตัวนะ ถ้าใครเล่นเป็นนะจะเป็นตัวถึงที่เขาเรียกว่าขี้โกงอ่ะ ขนาดใน rank ระดับสูงเขาถึงกับแบนทิ้งนะเพราะว่าอะไรมิสเตอริโอเป็นตัวหนึ่งที่มันค่อนข้างที่แบบฆ่ายากแล้วก็ถ้าคนเล่นได้ดีอะทำ damage ได้เยอะด้วย จังหวะนี้ที่ล็อกขาไปแล้วก็โดนโจมตีหนักตายไปฮะ หรืออันฟิตเป็นคนเจ็บไปนะฮะดูดิคือ น่ารำคาญไม่น่ารำคาญคิดดูเอาอะ ไข่ลงไหมลงมาวะ คือเอาเสียดำเสียดำแล้วก็ขึ้นบ้านจบเลยเนี่ยฝั่งตายไป3ตัวเนี่ย มา ขึ้นเลย
Nobody's ready for this. It's getting too dark to see.
หุ้ม กูไปไอ้ล็อกใครวะ จังหวะนี้คือล็อกขาไปนะฮะ ตึงขาไป ตึงเนืดตึงเนืด โอ้โห ไอ้มิสเตอริโอ หัว <laughs> ปลาทอง ไอ้โหลปลาทอง <laughs> เออ ต้องเรียกงี้เลย รำคาญน่ะ damage เราก็อยู่ 1,400 นะ ก็ถือว่าเยอะนะ เพราะว่าเราเล่นเป็น เขาเรียกว่าอะไร ของเวทไอ้นั่น
Do you see the light?
ใครก็ได้ช่วยหน่อย <laughs> มาดิ มาดิ เพื่อนมาแล้วเว้ย จังหวะนี้คือจบบ้านเลยดีกว่าวะ เออ <laughs> ถือว่าเกมหนึ่งที่ค่อนข้างสนุกนะ แต่ว่าผมอยากให้เวฟอะมันไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งมากกว่า เอาจริงนะ เออ ถ้าอยู่อีกฝั่งหนึ่งได้จะเป็นอะไรที่แบบ มันเลยทีเดียว เออ ส่วนใครที่อยากเห็นตัวไหนเล่น อยากเห็น
Look what the tide brought in.
ป่าตัวแปลกๆแบบไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ
Me.
ถ้าผมคิดว่าผมเล่นได้เดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูนะ สำหรับ MVP ตาเนี้ยก็คือเป็นของเวฟไปนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นของเอฟิตนะ เออ ถ้าใครชอบคลิปนี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย